สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับ LGR เลเกลิสออนไลน์นะ วันนี้อยู่กับเกม Worker Town นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเกม Worker Town เนี่ยก็เกริ่นก่อนละกันว่าเกมยังไม่เปิดให้เล่นนะคะ แต่ว่าจะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเกมกันเลยดีกว่านะว่าเกมมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ อันดับแรกเนี่ยไปดู roadmap ก่อนละกันนะ อ่า roadmap ตรงนี้นะ เขาบอกว่าใกล้จะ ไอ ดี โอ แล้วนะ ตรงนี้เห็นไหมอ่าตรงนี้มันอาจจะดูไม่ชัดนะ เดี๋ยวเราไปดูใน white paper ดีกว่า อ่า white paper โอเค ก็เขามีหลายภาษาเนี่ย มีโปรตุเกส สเปน แล้วก็อังกฤษนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูทีมกันนิดนึง ซึ่งทีมก็ไม่ได้เปิดหน้าแต่อย่างใดนะ ก็จะเป็นรูป อ่า pixel art อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ก็ดูกันเอง ก็เข้ามาดูนะว่าใครรู้จักคนไหนหรือเปล่า อยู่เป็น dev เกมอะไรอย่างนี้ ซี อี โอ เกมอะไรก็มาบอกกันได้นะ ตรงโซเชียลตรงนี้มี Telegram คนไทยด้วยนะ ก็ลองเข้ามา อ่า จอยกลุ่มดูนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนอยู่ในกลุ่มประมาณ หนึ่งพัน คนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเกมกันดีกว่า พรึบขออนุญาตแปลเวอร์ชันภาษาอังกฤษเป็นเป็นไทยแล้วกันนะ จะได้อ่า ง่ายๆนะเกมนี้จะเป็นเกมรูปแนว Pixel Art นะ แต่ว่าลักษณะการเล่นก็แอบคล้ายๆกับ Bomb Crypto อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีการเอาคนงานไปทำงาน แล้วก็เอาคนงานมาหลับนั่นเองนะ ก็แอบคล้ายๆกันนะ โอเค เขาเปิด presale ไปแล้วตั้งแต่โอ้เดือนธันวาปีที่แล้วแล้วนะทุกคน ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ซื้อไว้เหมือนกันนะสำหรับรอบ presale ทั้งสามรอบเลย ตั้งแต่ สิบแปด ธันวา ยี่สิบสาม ธันวา แล้วก็ สิบหก มกราเดี๋ยวเรามาดูตรง roadmap ที่เราบอกดีกว่านะ ว่าตรงนี้มันดูง่ายกว่าก็คือ อ่ะ นี่ เขาบอกว่าตอนนี้ถึงเฟสสองและเป็น Early คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบสอง นะ ก็กำลังจะถึงขั้น อ่า list token ไอ ดี โอ launch นั่นเองนะ ก็จะปล่อยเหรียญสำหรับ ไอ ดี โอ นะ เขาบอกว่าจะเป็นเหรียญ ดับเบิลยู อาร์ เค ที นะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ใน tokenomics ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหรียญชื่อนี้นะ ก็ไม่แน่ใจว่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลัก แล้วก็เหรียญใน tokenomics เนี่ยเป็นเหรียญรองหรือเปล่า แต่เท่าที่อ่านมาเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่เหรียญรองนะ เออ อันนี้ก็ใครที่มีข้อมูลในส่วนของเหรียญ ดับเบิลยู อาร์ เค ที เนี่ยก็บอกกันได้นะว่าสรุปแล้วเหรียญเกมเนี้ยมันมีกี่เหรียญ แล้วก็เหรียญรองเหรียญหลักหรือเปล่า หรือว่ามีแค่เหรียญเดียวแล้วตรงนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้มันก็น่าจะย่อมาจาก worker ใช่ไหมล่ะ W O R K T O W E R ใช่ไหม worker town อย่างเงี้ย ก็น่าจะย่อมาจาก worker town แต่เพื่อนๆลองไปดูตรงนี้นะ นี่เห็นไหมเขาเขียนว่า ดับเบิลยู ที เอ็น token ซึ่ง อ้าว มันไม่ใช่เหรียญเมื่อกี้หรอ เอ่อ ก็ตรง tokenomics ก็ไม่มีเหรียญตะกี้นะ เหรียญที่มันชื่อยาวๆอ่ะ เออ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าสรุปมันชื่อเหรียญ ดับเบิลยู ที เอ็น หรือเหรียญนี้กันแน่นะ ดับเบิลยู อาร์ เค ที เนี่ย เออ ก็เลยสับสนตรงนี้อยู่นะว่าสรุปเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อหรือจะมีเหรียญนี้เป็นเหรียญหลักแล้วเหรียญเมื่อกี้เป็นเหรียญรองหรือเปล่า เออ ใครที่ทราบก็บอกกันด้วยละกัน เอาเป็นว่าตอนนี้เขาอยู่ อ่า เฟสสอง คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ ใกล้จะ ไอ ดี โอ Launch แล้วนะ แล้วก็จะมี Token Public Launch ด้วย ส่วนตัวเกมจริงๆเนี่ย อ๋อ น่าจะเปิด อ่า Mid คิว หนึ่ง นะ ก็ประมาณกลางๆ คิว หนึ่ง ซึ่งเขาจะเปิด closed Alpha Version มาก่อนนะ สำหรับคนที่ซื้อรอบ Presale ไปนั่นเองนะ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Presale ก็ รอกันไปก่อน อ่า หลังจากนั้นเขาก็จะทำการปิด Closed Alpha Test นะ แล้วก็ปล่อย Official Version มาให้เราเล่นนั่นเอง อ่า หวังว่าเหรียญเนี้ยน่าจะเป็นเหรียญที่ list ข้างนอกหรือเปล่า เออ แต่เหรียญนี้ก็ list เหมือนกันนะ เห็นไหม เขาบอกว่าสามารถซื้อได้ที่ Pancake Swap ก็น่าจะมีสองเหรียญหรือเปล่า เออ ตามที่เราเข้าใจที่อ่านมานะทุกคน แล้วเหรียญที่เราจะได้จากในเกมเนี่ยมันจะเป็นเหรียญนี้นะ เหรียญ coin อ่า เหรียญ coin ซึ่งเราจะเอาเหรียญ coin เนี่ยมาแลกเป็น ดับเบิลยู ที เอ็น อีกทีหนึ่ง แล้วก็แลกเป็นเงินนั่นเอง ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ reward นะ ซึ่ง ชื่อแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป เออ ก็แบบประมาณ ว่าโอ้ชื่อเยอะนะ ตรงนี้ชื่อเยอะมาก มีทั้ง อ่า โจร นินจา เอ่อ Fishman Fisherman ใช่ไหม Miner ก็มี Farmer ก็มา ประมาณนี้คือเยอะมากรายชื่อ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความ rare ไล่ตั้งแต่ระดับหนึ่ง ไปจนถึงระดับหก อ่า ก็ เงินเดือนก็จะต่างกันนะ อ่า ประมาณนี้นี่ แล้วก็เวลาที่เขาจะไปทำงานเนี่ยก็ต่างกัน บางคนจะไปแค่แป๊บเดียวเนี่ย หกชั่วโมง แปดชั่วโมง บางคนนี่ไปสองวันอะไรเงี้ย สามวันก็มี นะ ก็แล้วแต่ดวงอีกแล้วนะว่าเราจะสุ่มได้ตัวละครที่ไปทำงานให้เราไวหรือเปล่า แต่ก็ถ้าตัวไหนที่ไปทำงานนานเนี่ยก็จะได้เงินเดือนที่เยอะนั่นเองเนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร อ่า ตรงนี้จะเป็น block reward นะ หรือว่าประมาณค่า tax ฟรีนั่นแหละนะ ว่า วันหนึ่งเนี่ยจะลดไป สองเปอร์เซ็นต์ อ่า เราจะ withdraw ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อ ยี่สิบห้า วันเลยนะทุกคน โอ้โห สำหรับใครที่รอได้ก็รอนะ เออ แต่ว่าถ้าใครรอไม่ได้ก็พาแท็ก แต่ก็ต้องดูนะว่ามันคุ้มกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ รอ รอเกมเปิด อ่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ town นะ ซึ่งอันนี้จะเป็นในส่วนของบ้านนั่นเองนะ ที่เราบอกว่ามันแอบคล้ายกับ Bomb Crypto นะ ก็จะเปลี่ยนจาก house เป็น town นั่นเอง เราจะต้องเอาคนงานของเราเนี่ย หรือว่า worker ของเราเนี่ย เข้าไปนอนนะ เพื่อที่จะได้มีพลังในการกลับไปทำงานต่อนั่นเอง ซึ่ง circle ของมันเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ ตอนแรกก็คือว่างงานใช่ไหม พร้อมที่จะไปทำงานแหละ นี่ก็ดูตามรูปตรงนี้ง่ายๆ อ่ะ แล้วก็ไปทำงาน ทำงานเสร็จปุ๊บ อ่ะ อันนี้ทำงานเสร็จแล้วนะ กลับมาก็เหนื่อยใช่ไหม พอเหนื่อยเราจะต้องเอาเขาเนี่ยไปนอน แล้วก็ เสร็จสิ้นการนอนหลับใช่ไหม การพักผ่อนก็กลับวนลูปไปที่เดิม ก็คือรอทำงานต่อแล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่จะเป็นไซเคิลของเขานะที่เขาบอก อ๋อ แล้วก็ เวลาในการนอนเนี่ยเท่ากับเวลาที่ไปทำงาน สมมุติว่าเพื่อนๆมีตัวละครที่ไปทำงานแปดชั่วโมงใช่ไหม เวลาในการนอนก็จะเป็นแปดชั่วโมง ตัวไหนที่ไปทำงานสามวันกลับ อ่า เวลานอนก็คือสามวันประมาณนี้นะ ในส่วนของ salary ตรงนี้เขาบอกว่าความ rare เดียวกันเนี่ยจะได้รับผลตอบแทน อ่า ใกล้ใกล้เคียงกันเนาะ เออ ตรงนี้ จะไม่มีผลอะไรมากนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของเพศตรงนี้ เขาบอกว่าจะมีสองเพศนะ จะเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะ ที่จะ random อ่า แล้วก็ random class ด้วย แล้วก็ some class เนี่ยจะมีแค่ อ่า เพศเดียวนะ เออ อย่างเช่น blacksmith อะไรอย่างนี้นะ จะเป็นผู้ชายประเภทเดียวนั่นเอง สำหรับเรื่องของความ rare ตัวละครเนี่ย เกมนี้มีอยู่ หก ระดับนั่นเองนะ ก็โอ้โห เปอร์เซ็นต์ในการเปิดตัวละครเนี่ย ก็ ค่อนข้าง อืม ใช้ได้เลยนะ Legend นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Unique สองเปอร์เซ็นต์ Epic หกเปอร์เซ็นต์ Rare ยี่สิบ Uncommon ยี่สิบห้า แล้วก็ Common สี่สิบหก อ่า ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าก็แอบเกลืออยู่นะ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่เกิน ห้าสิบ ก็ไม่แย่นะ แต่หลังเกมเปิดนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ในส่วนของ Generation ตรงนี้ก็น่าสนใจนะ เขาบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Gen ศูนย์นั่นเอง ซึ่งในอนาคตเนี่ย ถ้ามีอ่า อะไรนะ worker เยอะๆเนี่ย เราสามารถ อ่า breeding ได้นะ โดยการเอา generation ศูนย์มา breeding นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการ burn ตัวละครได้ดีเหมือนกัน เราจะได้ gen ใหม่ แล้วก็อาจจะได้ผลประกอบการเยอะขึ้นกว่า gen เดิมนั่นเอง เรื่องรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆมาอ่านเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวเกมกันดีกว่านะเพื่อนๆว่ามันเล่นยังไงบ้างอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหน เราค่อยกลับมาอ่านตรงนี้ละกัน โอเค เออ แล้วก็ในเรื่อง อ่า ในเรื่องของคลาสเนี่ย เพื่อนๆสามารถมาดูตรงนี้ได้นะว่า ถ้าใครที่ได้ตัวละคร ชื่อชื่ออะไรเนี่ยเราสามารถเอามาดูได้ว่าเงินเดือนต่อต่อวันต่อชั่วโมงที่ตัวนี้สามารถทำได้เนี่ยมันเป็นประมาณเท่าไหร่จะได้เอามาคำนวณได้นะซึ่งเขาก็มี บอกหมดเลยนะนี่เห็นไหมเราสามารถเอามาคำนวณรายได้ได้ด้วยนะในส่วนของตรงนี้โอเคสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองเข้าไปเล่นอ่า Dev Alpha นะตรงนี้เขาก็มีให้ลองเล่นนะกดเข้าไปได้เลยจะมาหน้านี้อ่าหลังจากนั้นเราก็ create a new town เลยพอเข้าเกมมาแล้วเมื่อจะมีหน้าว่างๆตรงนี้ใช่ไหมอ่าก็เราสามารถเอาเหรียญ coin ที่เขาให้เราเอามา trade เนี่ยซื้อของได้เลยนะซึ่งจำไม่ได้แล้วนะว่าเราเนี่ยได้ coin มาที่เท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามพัน หรือเปล่านะเออแต่ว่าเราเอามาสุ่มไปและหลายตัวแล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่า rate ก็ออกยากพอสมควรนะซึ่งเราสุ่มไปแล้วเจ็ดรอบนะได้ common มาสี่นะเออได้ uncommon มาสองแล้วก็ได้ unique มาตัวหนึ่งก็ถือว่า rate unique ยังออกง่ายอยู่นะเปิดเจ็ดตัวออกมาตัวหนึ่งก็ไม่เลวนะอืมถ้าเกมเปิดจริงๆขอให้มันออกแบบนี้เหอะโอเควิธีการสุ่มก็ตรงนี้เลยเพื่อนกดเข้าไป ปึ๊บมันก็จะสุ่มสุ่มเสร็จตัวก็จะโผล่มาเลยนะว่าเราได้อะไรซึ่งอ่ะได้ common จ้า ไม่เป็นไรเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาทัวร์หน้าตาเกมกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างหน้านี้หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้า worker ของเรานะอืม แล้วก็หน้าที่สองหน้า town ก็จะเป็นหน้าบ้านนั่นเองซึ่งราคาบ้านเนี่ยเขาขายอยู่ที่ ห้าพัน coin เลยนะเออแล้วก็ เกมนี้มันจะมีบ้านแจกฟรีให้เราด้วยแต่ว่าระดับบ้านเนี่ยก็จะมีหลายระดับนะอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่ white paper กันก่อน เออในส่วนของบ้านอยู่ตรงไหนนะตรงนี้นะอ่ะตรงนี้เขาบอกว่าบ้านเนี่ยความ rare ถ้าเปิดเองนะอันนี้สมมุติว่าซื้อห้าร้อย coin นะเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยดิ ห้าพัน coin นะ ห้าพัน coin ก็จะมีโอกาสได้บ้าน common เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ uncommon ยี่สิบแปดนะเออ rare ยี่สิบแล้วก็ unique สองซึ่งจะใส่คนงานได้ตามนี้เลยนะ common ก็ใส่ได้สิบคนนะก็ถือว่าไม่แย่นะเออไม่แย่นะ โอเคประมาณนี้ก็ดูแล้วกันนะว่าเออเราจะเปิดได้ระดับไหนคนที่งบน้อยเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะเลื่อนลงมาข้างล่างนะจะมี free house ตรงนี้ด้วยนะก็คือเขาจะมีช่องสำหรับคนที่ ไม่มีเงินจะซื้ออันข้างบนนะเออเอาง่ายๆก็สามารถมาเช่าได้นั่นเองจะเป็นการเช่าเตียงนะคะทุกคนก็จะมี tier ให้เลือกอีกนะมีสามระดับก็คือตั้งแต่ tier หนึ่ง tier สามเนี่ย tier หนึ่งก็คือฟรีจะใส่คนงานได้สองคนนะซึ่งอลองนึกสภาพนะว่าเราเปิดห้าตัวแต่ว่าเออเราเปิดแล้วมันได้แบบ คนที่ไปทำงานนานๆอ่ะคือ เราใส่ได้สองตัวอีกสามตัวมันก็แบบเหมือนไร้ค่าไปเลยอ่ะเข้าใจปะอย่างเช่นตัวนี้ยังโอเคใช่ไหมเออเราเอาเข้านอนเนี่ยแปดชั่วโมง แล้วก็เอากลับมาทำงานได้แต่ถ้าเราเปิดมาเนี่ยเราได้ตัวแบบเนี้ย เจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย ก็สามวันเท่ากับว่าคนนี้จะต้องนอนในเตียงฟรีเนี่ยเตียงเอ้ยบ้านฟรีตะแกะแล้วก็หนึ่งเตียงเนี่ยสามวันเลยนะทุกคนเออมันนานนะแล้วถ้าเรามีแค่สองเตียงอ่ะอีกเตียงหนึ่งอ่ะคนนี้ยังพอไหวแต่ถ้าเพื่อน อ่าโชคร้ายได้แบบเจ็ดสิบสองชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงมาสองคนอ่ะก็ลองคิดดูว่าอีกสามตัวที่เราเปิดมาเนี่ยมันจะได้ไปทำงานไหมเออมันจะใช้เวลากี่วันเนี่ยจะจะคืนทุนประมาณนี้นะอ่าสำหรับใครที่มีพอมีงบเราว่าก็ลองเช่า tier สามได้นะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าราคาเขาจะเปิดที่เท่าไหร่เนาะซึ่ง อ่า มันก็ยังอยู่ได้สี่คนถ้าเราเปิดตัวละครห้าคนอย่างน้อยก็ยังน่าจะต้องมี เออดวงดีบ้างแหละที่จะเจอตัวที่มันเป็นชั่วโมงน้อยๆอะไรประมาณนี้เราจะได้เอาหมุนเวียนกลับมานอนอะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่ว่าถ้าใครมีตังก็เชิญข้างบนได้เลยนะอืมซึ่งก็จะอยู่ได้สิบ สิบห้าอ่ะประมาณนี้เราจะพูดถึงสองระดับนี้พอนะเพราะว่า เออมันมีมันมีโอกาสที่จะแบบได้สองระดับเนี้ยมากกว่ายูนิคอย่างเงี้ยเออ ก็ประมาณนั้นเอาเป็นว่าเราแนะนำว่าถ้าใครที่ อ่าอยากจะลงทุนแบบยาวๆมีงบอะไรเงี้ยไปเปิดบ้านก่อนเออพอเราเปิดบ้านก่อนเราจะได้รู้ไงว่าเราควรจะมีตัวละครกี่ตัวใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเราโชคดีหน่อยเปิดได้แลอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แหละว่าเฮ้ยเราสามารถ manage คนได้นะประมาณยี่สิบคนเออแต่เราอาจจะไม่ไม่ซื้อยี่สิบตัวไง เราอาจจะซื้อแค่สิบตัวเพราะอะไรนะเพราะว่า อ่าถ้าสมมติว่ามันมีตัวที่ ชั่วโมงนอนนานๆเนี่ยใช่ไหมเราจะได้เอาตัวอื่นเนี่ยไปผลัดเตียงไงเข้าใจปะเออ ประมาณนี้ที่เราคิดนะแต่ถ้าใครมีแนวคิดดีกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ละกัน อ่ะกลับไปที่เกมต่อ ก็ เดี๋ยวพาทัวร์ให้จบก่อนดีกว่านะตอนนี้จะมี leaderboard ด้วยนะซึ่งเขาจะแจกรางวัลอะไรสักอย่างนี่แหละนะสำหรับใครที่ เล่นเจ้าตัวอัลฟาตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะแจกอาจจะเป็นกล่องหรืออะไรต่างๆแล้วก็จะมีในส่วนของ Market ด้วยนะที่เขาจะขายพวก ไก่แล้วก็ potion ซึ่งสองอย่างเนี้ยเราต้องซื้อไปให้คนงานเรากินนะสถานะคนงานมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสถานะมันจะขึ้นรูปไก่หรือว่ารูป potion ขึ้นมา คือเราจะต้องเอามาให้มันกินเออไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายนะถ้าสมมุติว่าตัวละครของเราตายเนี่ยหัวใจหมดเนี่ยเราจะไม่ได้เงินนะเออประมาณนั้นที่เราเข้าใจนะทุกคนก็วิธีการเล่นอ่าตัวนี้เลยล่าสุดที่เราเปิดได้กันเมื่อกี้ใช่ไหมจะเป็น uncommon อยู่อ่าเป็น Adventure เนาะนักสำรวจก็ เอ้ยนักผจญภัยดิ <laughs> Adventure เออ นี่เงินเดือนก็ได้ประมาณนี้ก็คือตรงนะเพื่อนตรงเลย อ่าตรง ก็เดี๋ยวเราลองกดให้เขาไปทำงานดูนะปึ๊บ Send work อ่าตอนเราจะส่งไปทำงานเนี่ย เราก็จะเสีย coin เหมือนกันนะทุกคน ก็เนี่ยทุกอย่างคือเสีย coin หมดเลย โอเค คนนี้เราส่งเข้าไปนอนแล้วเรียบร้อยนะเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวเรารับเงินดีกว่า ตอนนี้เรามี เก้าสี่เจ็ด เดี๋ยวเราลองรับคนที่เขาทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ว่าเราจะได้เงินมาประมาณไหนละกัน คนนี้จะเป็นคุณลุง อ่ะ คุณลุงได้มา สองร้อยแปดสิบแปด coin นะ ทำงานไปทั้งหมด อ่า สามวันนะ ก็ call back home เลย ปึ๊บ เรียกกลับบ้าน ปั๊บ เงินก็เข้ามาแล้วนะ โอเค ซึ่งคุณลุงตายนะทุกคน คือเราอะไม่ได้เข้ามารับหลายวันนะทุกคน มันก็เลยเป็นแบบนี้ คือเท่าที่ไปอ่านมาเนี่ยก็คือว่าจะต้องรอเท่าตรงนี้เลยนะ คุณลุงถึงจะกลับมาอีกนะ ก็เท่ากับว่าถ้าเรามารับช้าเนี่ย เรามาเรียกน้องกลับบ้านช้าเนี่ย ก็อาจจะเสียไปเลยแบบนี้นะ เหมือนแบบที่เราทำแบบนี้ อ่ะ อันนี้ไงที่เราบอกเพื่อนทุกคน ตรงนี้เลยนี่จะมีรูปไก่ใช่ไหม เราก็ต้องเอาไก่ไปให้เขานะ นี่เห็นไหม Give chicken ปึ๊บ ซึ่งราคาไก่ที่ตลาดเนี่ยก็อยู่ที่ สิบ เหรียญนั่นเองนะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะ เขาก็จะได้มีหัวใจนะไม่ตาย โอเค เดี๋ยวเราลองเรียกกลับมาให้หมดเลยนะ ก็คือน่าจะตายหมดแหละ เพราะว่าส่งไปวันเดียวกันนะ เฮ้ย ถ้าเรา give potion ล่ะ เขาจะฟื้นมาไหมเอ้ย ตัวนี้ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าเสีย potion อ่า เดี๋ยวเราลองคนนี้แล้วกันเนาะ เออ เราลองดูว่าเขาจะกลับมาแบบปลอดภัยไหม ปึ๊บ ไม่ได้นะทุกคน เออ ไม่ได้ ก็คือต้องรอ เนี่ย ก็คือแบบ อ่ะ ฉันทำคนตายทั้งหมู่บ้านแหละเธอ เพราะว่าฉันไม่ได้เข้ามาเลยนะ หลายวันมาก เออ ฉันเป็นฆาตกรเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเอาคุณลุงไปนอนนะ ว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปที่ทาวที่บ้านนะว่าจะเรียกกลับมานอนได้ไหม หรือยังไง โอเค แล้วก็ นี่สามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะ สามสล็อต อ่า ก็โอเคอยู่นะ เสีย หนึ่งพัน coin เหรอ เดี๋ยวเราลองก่อนนะว่าเราเรียกใครกลับมาได้ไหม เฮ้ย กลับมาได้ว่ะทุกคน อ่ะ เอา unique แล้วกันนะ แพงสุด กลับมาได้ปะ ได้เฉย อ่า โอเคเลย ก็แสดงว่าถ้าเรามีเตียงพอ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนที่เรามารับเหรียญไม่ทันเนี่ย เออ ตาย เราอาจจะเรียกกลับมาได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกมเปิดจะเป็นแบบนี้ไหม แต่ว่าถ้าเราไปอ่านในกลุ่มมานะ เขาบอกว่า ถ้าเราจะเอาเขากลับมาเนี่ย ก็จะต้องรอ รอจนกว่า เนี่ยเวลาตรงเนี้ยเออใครที่เวลาไวก็กลับมาได้ไวอย่างคนนี้แปดชั่วโมงเนี่ยก็กลับมาได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนใครที่มีข้อมูลตรงนี้ก็มาบอกกันด้วยนะโอเคเพื่อนๆตรงนี้มันบอกว่าสองทับสองใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองปลดล็อกเตียงเลยปลดล็อกเตียงเพิ่มนะตรงนี้อ่ะปึ๊บอัปเกรด อ่าก็ได้อยู่นะ เราสามารถซื้อเตียงอันที่สามได้แล้วนะซึ่งราคาเตียงมันก็จะประมาณนี้เลย Regular Bed เนี่ยจะอยู่ได้เจ็ดสิบสี่ชั่วโมงนะก็ เจ็ดสี่หารยี่สิบสี่ ก็ประมาณสามวันเออประมาณสามวัน ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า coin ถ้าสามวันเนี่ยเหมือนเตียงจะหายนะอืมเตียงจะหายเราต้องกลับมาซื้อเตียงใหม่นั่นเองอ่าแล้วลองคิดสองร้อยห้าสิบล่ะ หารเอ้ยไม่ใช่สิ หนึ่งสี่แปดหาร ยี่สิบสี่อันนี้อยู่ได้ประมาณหกวัน ก็ต้องกลับมาซื้อเตียงใหม่ก็ถือว่าเป็นการ burn เหรียญอีกระดับหนึ่งเดี๋ยวเราลองซื้อเตียงอันนี้ละกันนะ เพราะว่า Luxury Bed เนี่ยเรายังไม่มีเลยปึ๊บอ่าโอเค แล้วก็เราเลือกตัวละครมานอนได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเลือก อ่ะคุณตาละกันนะ เอาคุณตามานอนปึ๊บโอเค ก็เราสามารถอัปเกรดไปได้ถึงสี่สล็อตเลยสำหรับบ้านอ่ะ ปึ๊บ tier แรกนะพอเราอัปเกรดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้น tier สองแบบนี้ แล้วถ้าเราอัปเกรดอีกอันหนึ่งมันก็จะขึ้น tier สามนั่นเองเนาะเออประมาณนี้แล้วก็เราน่าจะสามารถมีบ้านได้หลายหลังนะทุกคนดูดิเพราะว่ามันมีอ่าสล็อตที่มันยังว่างอยู่ตรงนี้นะสำหรับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจอีกเช่นเดิมนะเพราะว่ามันไม่ได้มีข้อมูลอะไรบอกนะว่าเราสามารถทำอะไรตรงนี้ยังไงได้บ้างนะอืมสำหรับตัวละครเนี่ยก็มาดูตรงนี้ได้นะว่าแต่ละตัวให้อ่า salary เงินเดือนเราเท่าไหร่นะเออสำหรับเกม Worker Town มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนเป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะวันหนึ่งก็อาจจะมาคลิกทีหนึ่งสองทีเออวันหนึ่งสองสามรอบก็ถือว่าไม่ได้เป็นเกมที่เสียเวลาเล่นอะไรมากมายก็คิดว่าคนไทยน่าจะชอบนะเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบแบบปล่อยบอทอะไรเงี้ยเออเกมไหนที่ให้เล่นจริงๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยโฟโมกันเอาเป็นว่าสำหรับ Worker Town ถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะก็จะมาเจอใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See you อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย